แนะนำร้านนี้ครับพิซซ่าอร่อยมากครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขาเต่าครับ เป็นร้านอาหารแบบตะวันตกอิตาเลียนพิซซ่าอะไรแบบนี้นะครับ ร้านเชฟต้นครับ
ทุกคนคะมื้อเย็นของ Enjoy วันนี้ก็ริมอ่างเก็บน้ำเขาเต่านี่แหละค่ะ
นี่ร้านเชฟต้น
ต้น มีอาหารแบบน่ากินหลายอย่างมาก
ใช่แต่ผมจะสั่งพิซซ่าแน่นอนนะดูว่าน่าอร่อยมากมีเห็นเตาพิซซ่าอยู่ในครัว
ใช่นี่ดู
พิซซ่าอะไรดีนะดูน่ากินไปหมดเลย
ให้พี่เลือกพิซซ่าเดี๋ยว Enjoy จะเลือกสลัด
พิซซ่าพิเศษ4ชีสโอ้โหอะไรวันนี้อย่างเว้ย โอ้มาแล้ว พิซซ่า เป็นไงเรา
น่ากิน
โอ้ยเนี่ย สุดยอด โอ้ยเดี๋ยว มีที่ตักเอ้า อืม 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 อุ้ย อืม อืม มันแป้งเลย มาอีกแล้วครับผม
ไหมคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อืม นี่แล้วสปาเกตตี้ อืม น่ากิน น่ากิน พริกแห้ง อืม อืม สลัดสลัดครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ สลัดมาแล้ว พิซซ่า
ราดน้ำเลยนะ
ปาร์ตี้ ราดเลยครับ
อร่อย
เอาโซดา
โซดานะครับ
น้ำแก้ว
น้ำแข็งหนึ่งแก้ว
โซดากับน้ำแข็งแก้ว
ครับผม
อืม ใช่ไหมอืม อร่อยมาก